ว่าไงน้องๆเนี่ยเรามาดูมังกี้125พี่จะเอาไปประมาณว่า ไปแดกฝาเฟรม90องศารู้จักสิทธิ์พี่ปะ360อ่ะ พี่ไม่แอคอะไรหรอกพี่จะกะไปแดกให้หมดไงฝาเฟรมฝากงฝาเกมสอจองสอจอพี่แดกแน่นอนบอกไว้เลยคันเนี้ย ที่ทำไว้เอาลูกประมาณ78เฮ้ยไม่ใช่
แปดแล้วพี่78เลยเหรอ
78เลยชักไม่ยาวอยู่ประมาณ ต่อเสาน่าจะอยู่ประมาณ40 เมตร
40 เมตร ไล่กี่ร้อยโลเนี่ยไล่เนี่ย
ลูก ไล่นี่จะกะไว้ คิวสตาร์กะไว้ประมาณ300 โล
300กว่า
ลูกก็กะให้เอาบอกพอลูก70พอ ชักไม่ชักเดิมมันเนี่ย2 วาล์วด้วยนะ
ว้าวเลยเหรอพี่แบกเลยป่ะ
แบกเลยเราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วยังไงเราก็แบก แล้วก็เนี่ยสเปคเครื่องไม่มีอะไรมากเลย สภาพรถเราก็แต่ว่าเราไม่โดดนอนดีกว่าเสียว
เดี๋ยวด้วย
กะแบบนั่งแดกเลย
นั่งแดกชิวๆเลยนะ
นั่งแดกเลยถ้าโดดนอนนี่ไม่ work แน่ความอายเขา
<laughs>
เดี๋ยวว่ารถโดยรวมก็ประมาณนี้น้อง ท่อก็เป็นโอเวอร์ เฮ้ยโอเวอร์มัน พิเศษกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยอันนี้มันคือตัวอะไร เนี่ย
ในตัดป่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
มีระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4อะไรเนี่ยดูดิ นะ
อ่ะฮะ
อ๋อมันคือนี่ไง นี่ พิเศษตรงนี้เนี่ย
อ๋อหลีเสียง
เอาไว้หรี่เสียง
เอาไว้เวลาเปิดปุ๊บท้ายแรงป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหลีแบบหลีปั๊บท้ายแรงๆอะ
ค่อยๆเหมือนแบบเหมือนพวกอะไรนะรถเขาเรียกว่ารถอะไรนะ เทคเปิด
อ๋อเทคเปิดเทคเปิด
เทคเปิดแฮท <laughs> ก็เนี่ยประมาณเนี้ยไม่มีอะไรแล้วล้อก็เป็นล้อโอเวอร์ แต่ถังอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา อันนี้มันถัง5เกียร์
แต่งแน่นนะคันนี้นะ
ใช่ นี่เขาบอกว่าชุดนี้เป็น limited ใช่ป่ะ limited edition ชุดนี้แสนกว่า
ใช่ครับ แสนกว่าชุดเนี้ยชุดเบรก เกลสปีดโลโก้แดง
นะ มีที่มีให้มามีปั๊มบน ประกับนี่ แล้วก็
อาด้วย
ตัวนี้ แล้วก็ปั๊มล่าง หน้าหลังพร้อมคาลิเปอร์ แม่ง
ก็หล่อนะพูดถึงอะมาในเซตเลยคันนี้
มา
หมด
อย่างแบบ ประมาณว่าแบบ
เต่าเกลสปีด
ธรรมดาที่ไหนอะ
ยกหลังในตอนด้วย
ถือมา
นี่โอเวอร์ลิมิเต็ดด้วย
เจ๋งนะ
เจ๋งนะคันนี้
อะไรที่ใส่มาอย่างกับกระเป๋าเจมส์บอนด์เลยนะที่ถือมา
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋งมาก เจ้าของรถเดี๋ยวค่อยเขามาขี่ดูอีกทีนึง บอกเลยเอาไม่อยู่หรอก
70ชักเดิม
70ชักเดิมเปิ
เกียร์ 8ยังตีลังกาอยู่เลยคันนี้
ดคันเร่งนี่แม่งหงายขึ้นไปเสาไฟฟ้า ไม่ได้แอคนะไม่ได้อยากจะคุยนะจริงๆโถทำไปทุกคันอ่ะพี่บอกเลยนะแม่งแรงอ่ะ ก็เจอได้บอกเลย
นะ
ไม่ได้แอคหรอก
ใช้กล่องอะไรพี่กล่อง API ป่ะเนี่ย
อันนี้กล่อง API กล่อง API เราอยู่ใต้เบาะ API ก็เป็น ดู2โหมดเหมือนเดิม มีโหมด1โหมด2โหมด2เอาไว้เปิดในตัด โหมดแรกเอาขับธรรมดาโหมด2พอกดโหมด2ปุ๊บในตัดยิงเลย
ง่ายป่ะ
หงายเลย ทุกอย่างก็เนี่ยเรา swing arm ก็ โอเวอร์ ตัวนี้เป็นตัวโอเวอร์โอเวอร์มี2ตัวเนี่ยใช่ปะ
ใช่ครับมีดามล่างตัวหนึ่งตัวดามล่างมันจะเป็นเหมือนทรงเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้
เหมือนรถสกิดอะจะดูซิ่งๆหน่อย
อ๋อเอาง่ายๆก็ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เหมือนพวก KR อะไรอย่างเงี้ยนะดามล่าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โหอะไรคันนี้ก็เอาเรื่องนะผมว่า
ได้นะ
ดูแต่ละอย่าง
คันนี้ต้องมี300,000นะ ชุดเบรก100,000ล้อ50,000โช้ค50,000นี่200,000แล้วคิดแบบ ตัวเลขกลมๆเลยนะ
เอาแบบ
ยังไม่ได้รวมรายละเอียดจุกจิกเลยนี่คันเบรกเอ้ยคันเกียร์ โคตรแพงจริงครับซ้ายขวา8,000 กว่าตอนนี้
ซ้ายขวานะ
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ก็ตะแกรงหลังจีครับ ถือว่าครบคันนี้
ดีนะที่เราเก็บรักษารถเขาไว้ได้ดี
นี่ครับ นี่คันเบรก
เดี๋ยวเขาบอกเขาจะเปลี่ยนฝาข้างเป็นนี่อยู่อาเก
แพง โอเค
อันนี้เสร็จหมดแล้วเครื่องอ่ะ
ครับ
เราเทสแล้ว
อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฟังเสียงหน่อยได้ไหมฟังเสียงนิดนึงนะ
เสร็จเรียบร้อย จะดีเหรอ
ตกใจฉี่แตกกันอีกนะ
เขาว่าเฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างงูอย่างนี้ โอ้ หอบหน่อยๆ เหนื่อยนิดๆ บอกเลยอ่ะ อยากเจออ่ะ สจอ่ะ ป๋าเฟรมอ่ะขอเจอแรงๆรู้จักว่าวิทย์รามอินทรารู้จักว่า
ไม่ได้อาบน้ำแน่ทริปนี้
จะอาบหรอก ก่อนไปก็ไม่รู้จะได้อาบหรือเปล่า <laughs> เนี่ย
แจมแจมแจม
นี่เดี๋ยว ไปทริปน้ำไม่อาบนี่เราจะมีลิงน่าจะอยู่ประมาณก็เกือบ10 คันนะผมว่า
ครับ
น่าจะเอาเรื่องอยู่อะ แต่ก็จะตรงกับทริปทั่วไปเหมือนกันเราไม่ได้ไปเราไปทริปใหญ่ดีกว่าทริปน้ำไม่อาบ
ทริปประจำปีของเรา
ได้เดี๋ยวทริปเล็กๆอ่ะ
แต่รู้สึกว่าทางขับของเขาจัดทริปมังกี้ไปนครนายกทีนี้รอบนี้เราอด
เราไม่เราอดเดี๋ยว
ต้องไว้รอบหน้า
เราค่อยกลับมาเก็บ
เดี๋ยวมาเก็บทีเดียวนะ
ทีเดียวมัด
เดี๋ยวเราไปเก็บพวกมันๆก่อน
พี่บอกเลยมัดรวมมาเลย
มันรวมนะ
มัดรวมมาเลยเป็นข้าวต้มมาเลย
ต้องให้แจกผ้าเช็ดหน้าปะ
เฮ้ยเอางั้นเลยใช่ป่ะ
เอาปะเอาปะ
เดี๋ยวโปรยผ้าเช็ดหน้าเลยใช่ป่ะ
แจกคนละผืนเลยนะ ใช่ เดี๋ยวรู้เลยนะชิวๆเลยนี่รู้เลย
เดี๋ยวรู้คำว่าเช็คอินมันเป็นยังไงเดี๋ยวรู้
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่กับช่างวิทย์รามอินทรา
โอเคอย่าลืมนะน้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกระดิ่งห้ามลืม
ห้ามลืม
คลิปนี้โอเคไป
บ๊ายบาย